วันนี้มาเที่ยวทะเลนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องพกมาด้วยสแลนด้าชาไทยค่ะ ชาไทยที่อร่อยแต่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ รับรองว่าทุกคนชิมแล้วจะติดใจนะคะ วันนี้จะดื่มแบบเย็น เพราะฉะนั้นจะชงสองซองนะคะ เราฉีกซองสแลนด้าชาไทยนะคะ เทใส่น้ำจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ แล้วก็คนจนละลาย จะได้กลิ่นหอมชาไทย แล้วเทใส่แก้วน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสแลนด้าชาไทย หวานแต่ไม่มีน้ำตาล ชื่นจริงๆค่ะ อันนี้อะไรคะ อร่อยไหมคะ เคยชิมหรือยังคะ
ยังค่ะ
เด็กๆกินได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
กินแล้วอ้วนไหมคะ
ไม่อ้วนค่ะ
ถ้าโตแล้วค่อยกินนะคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยไม่มีน้ำตาล ไม่อ้วนไม่มีไขมันทรานส์เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เซเลน่าชาไทยค่ะเซเลน่าชาไทยค่ะ
สแลนด้าชาไทยค่ะ สแลนด้าชาไทยค่ะ